ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับ คนหนักว่าหัวใจเกษตรครับ บรรยากาศเสริมอีกแล้วพี่น้อง ในเวลาเสริมเพิ่นได้กินแล้ว เก็บฝากพี่น้องเฮา กำลังแย่งกัน เสริมเพิ่นได้กินก่อน ตัวใหญ่ก็กินอยู่แบบนี้พี่น้อง เวลาเสริมแล้ว น้อยสามตัวกินเบิดแล้วครับ กินก่อน เก็บฝากพี่น้องเฮา นี่เป็นว่า ต้นน้ำนะครับสามตัวนะผมแยกมาแต่ตัวใหญ่นี่แยกขึ้นมาอีก ครับเพราะว่าอยู่ อีกคอกหนึ่งเพิ่นบ่ค่อยได้กินพี่น้องนะครับ ผมก็เลยจับมา อยู่กับงัวยานมนะครับ สามตัว กำลังลองวิชากัน นี่นะครับ บรรยากาศฝากพี่น้อง สามตัว ตามกันแล้ว นี่แล้ว บรรยากาศ อยากกินพี่น้อง นี่ผมก็เสริม พ่อก็เสริมคือกันพี่น้อง เสริมแล้ว เสริมแล้วลง ฟางตัว เก็บฝากพี่น้องเฮา บรรยากาศ ช่วงนี้ก็ยังบ่ได้ปล่อยนะครับ รอลงฟางอีกรอบหนึ่ง เพิ่นกินตอนกลางคืน นะครับให้เพิ่นกินตอนกลางคืนช่วง นี้ผมก็เสริมหัวอาหารเนี่ยให้กินแล้วครับ ให้กินทุกตัวนะครับให้กินมื้อละตัวละ นะครับ สามตัวต่อกิโลพี่น้อง สามตัวต่อกิโล บรรยากาศฝากพี่น้องเฮา กินดีครับ นี่ก็กำลังพากันกิน บรรยากาศ จำกินด้วยนะ จำกัน อยากกินพี่น้อง ตำไม้ ตำเด็ก พ่ออะไรอยู่ ช่วงนี้ยังบ่ได้ปล่อยนะครับ รอแต่ลง ฟางอีกรอบหนึ่ง กินดีครับ ลำลงสีน้อยนะครับ นี่ ลำลงสีส่วนโตกินกับ หัวอาหารผสมให้มันกินเลย กินดีก็ตามแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการลดต้นทุนเลยพี่น้อง ให้กินแต่หัวอาหารเลยก็บ่ได้ครับ ต้องเอาหาลำมา มันลำลงสีน้อยก็กินดี กินเบิดแหละครับนี่ ทั้งสามตัวสี่ตัว นี่อยู่แบบนี้นะครับ การเลี้ยงงัวต้องมีการ เตรียมพร้อมหรือว่าเสริมให้เพิ่นได้กิน นี่ เก็บฝากพี่น้องเฮา นั่นก็เป็น งัวอีกชุดหนึ่งที่ผมจับหย่านมคือกันครับ อยู่ ด้านในนี่อีกสามตัว บรรยากาศพี่น้อง ขาท้ายคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณ นะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ พรในดีพรในเลิศนะครับ ดลบันดาลพี่น้อง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน กล่าวว่าสวัสดีครับ